สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox กันนะครับ ซึ่งเกมนี้มีชื่อว่า Dusty Trip นะฮะ หรือชื่อแปลไทยว่าการเดินทางที่เต็มไปด้วยฝุ่นนั่นเอง ไป เราจะลองเล่นกัน วันนี้ผมมาเล่นคนเดียวดิดเดี่ยวโง่เลย เราจะเล่นแค่คนเดียว ไปเลย Let's go โอเค เราเข้ามาอย่างแรกเลย ทำไมมันมืดจังอะเฮ้ย เปิดประตูดีๆ มันมืดคือ มันมืดอะไร แล้วทำไมกดวิ่งไม่ได้ด้วย อันนี้คือ เฮ้ย มีกระเป๋าด้วย โอเค โอเค หน้าจอกลับมาสว่างแล้ว ผมก็ยังไม่ชินกับการเปิดประตูแบบนี้อยู่ดีนะ โอเค เราไปหารถสุดที่รักดีกว่า เปิดดีๆดิ เปิดด้วยความไวแสงเอ้ยเอ้ยเอ้ยต้องค่อยๆลาก มันบั๊กอะไรวะ มัน ถ้าผู้ชมมีวิธีการเปิดประตูที่นุ่มนวลกว่านี้ก็ช่วยคอมเมนต์ในใต้คลิปนี้ด้วยนะฮะ คือผมไม่รู้ว่าจะทำไง โอเค เราเอาของไปใส่ไปประกอบรถดีกว่า เอาประตูมาประกอบรถ มันประกอบยังไงวะ ผิดด้านหรือเปล่า ด้านนี้ เรียบร้อย โอ้ย ลำบากจริงๆเลย ยืดเป็นแขนลูฟี่เลย ยางยืด โอเค หมดความอดทนละ แล้วก็เปิดอย่างนี้เลย อันนี้ง่ายกว่าเยอะเลย ไปกัน เอามาติด ชึบ ชึบ ชิ้นสุดท้าย เสร็จเรียบร้อย สำหรับประตูของรถนะ แย่ อันนี้คืออะไร รูป มันคือเหมือนรูปกระป๋อง คล้ายๆกระป๋องกาวอะไรสักอย่างที่มันมีรูปแตงกวาอยู่ ช่างมัน วิทยุ อันนี้ไฟหน้ารถ สำคัญมากๆ ขาดไม่ได้เลย มาติดเลย ทำไมหน้ารถมันยกสูงขึ้นวะ แล้วทำไมข้างหลังมันแบนๆแปลกๆ คิดไปเองแหละ ต้องติดเครื่องในรถ <laughs> เขาเรียกอะไรรถใช่ปะ ไม่รู้อะ แต่ว่าใส่เข้าไป แถบซ้ายล่างจะมีค่า stamina กับ hunger ด้วย ค่าหิว ค่าหิวกับค่าความเหนื่อย ต้องกินอะไรสักอย่าง มันติดยังไงอ่ะ อันเนี้ย ไม่เห็นมันจะมีขึ้นรูป F ให้กดเลย อ้อ เจอแล้ว ใส่ตรงนี้ อันนี้ไฟหน้ารถของรถตู้ป่ะ อุ้ย <laughs> ว้าว เหมือนเราจะเจอของเล่นใหม่แล้วฮะ วีไม่สิ ภารกิจเราคือการซ่อมรถต่างหากแหละ ไม่ใช่เล่นอย่างนี้ เราจะไม่ขี้โกงใดๆทั้งสิ้นนะ ความตั้งใจแรกของเราคือ ซ่อมรถแล้วก็ออกเดินทางกันไงล่ะ แล้วมันมีถังน้ำมันอยู่ใช่ไหม น้ำมันอยู่ไหน นี่ไง เจอละ เปิดเสร็จปุ๊บ กดใส่ มันเข้าไป มันไหลออก อ๋อ ไม่ต้องกดค้าง นึกว่ามันเทลงพื้นไปหมดแล้ว เขาบอกว่าด้านขวาจะมี quest ให้เติมถึง 7 ลิตร เติมให้หมดเลยแล้วกัน โอเคหมดแล้ว ต่อไปเราก็จะเอาไม้แปรงมาขัดให้รถสะอาดเอง นี่ใส่กิ้ง ขัดแป๊บเดียววิ่งวับเลย ทำได้ไงไม่รู้ แต่ว่า เก่งอ่ะ เก่งเกิน มีบันไดให้ขึ้น รถ มีรูปเจ้าเหมียว นี่คือ กระเทียม ช่วยไม่ได้ เราไม่มีของกินในกระเป๋าเลยสักนิด ต้องเอามาวางก่อน มันเก็บได้หรือเปล่า ต้องเอามาเก็บ เก็บได้จะดีมากเลย เก็บไม่ได้แฮะ อะไรกัน ค่อยๆเปิดนี่ แล้วก็ใส่ Holy <laughs> what the หน้าใครวะเนี่ย ไม่รู้ แต่ชอบกว่าถูกใจกว่าเจ้าเหมียวอีก เราจะเอาไปด้วย ด้วยการแปะอยู่ข้างบนนะโอเค เริ่มเดินทางกันเลย ตอนนี้เราจะไปกันนะ มันขับรถยังไง โอเค เราต้องกด R นี่เอง โอเค เราไปกันเลย รถมันแปลกๆไง มันโยกเยกแปลกๆ คงไม่เกี่ยวขนาดล้อหรอกมั้ง น่าจะคิดไปเอง ข้างหน้ามีหิน เราต้องขับระวังระวังหน่อย เดี๋ยวไปชนหิน โอ้ เหมือนเราเจออะไรสักอย่าง เหมือนเราเจอร้านอะไรสักอย่าง เราจะค่อยๆออก ไปสำรวจดูแล้วกันว่า Mutant มีคนไอ้น่ะมีคนที่ไม่น่าไว้ใจอยู่2ตัว ดูทรงละ น่าจะไม่ใช่คนปกติ แล้วว่าเราไปก่อนกันเถอะ ก่อนที่มันจะแดกหัว รีบไปเลย What? น้ำมันหมดเหรอ ไม่ใช่รถเสียแต่น้ำมันหมด ช่วยไม่ได้ มาเลย เจ้า พวกโง่เอ้ย มันกดต่อยไม่ได้ พวกนี้มัน โหดร้ายแท้ ทำไงได้ เราไม่มีน้ำมันแล้ว ฟ้าก็เริ่มมืดแล้ว โอเค เราว่าเราไม่รอดแล้วแหละ เพราะงั้น นี่คือจุดจบ <laughs> ไอ้ โคตรดีเลย หน้าพี่แกโคตรขำเลยโอเค เราจะเริ่มใหม่กันนะ แต่รอบนี้เราจะใช้สิ่งที่สุดยอดที่สุดในเกมนี้ สิ่งที่สุดยอดในเกมนี้ที่จะมาพาเราไปถึงจุดหมายได้แน่นอน นั่นก็คือ ไม้วิเศษนี้นี่เอง ตามล่าหาวันพีช อสเกโดยูเมโว แค่คิกแอซีเด ตื่นเต้นรอบนี้เราจะไป เร็วกว่ารอบที่เราเยอะเลยแหละ ด้วยไม้กระดานวิเศษที่เอามาจากประตูโถขี้นั่นเองฮะ ยังมีคราบขี้ติดอยู่เลย แต่ช่างมัน มันเป็นสุดยอดอุปกรณ์ที่พาเราบินไปไหนก็ได้ ตอนนี้เรามาถึง700กว่าเมตรแล้ว ยังไม่เห็นวี่แววอะไรเลย โอ้ เราเจออะไรบางสิ่งบางอย่าง ตรงข้างหน้า เราจะลองไปดูกันว่ามันคืออะไร โอ้โห ทำไมมันชักกระตุกอย่างนั้น เฮ้ยเหี้ย no โอ้โห กูตกใจหมดเลย อะไรวะเนี่ย โอ้ไม่ มีฝูงมิวแทนอยู่ข้างใน เราว่าเราไปกันดีกว่า โอ้โห แล้วเวลาตอนมืดคือมืดมาก โอ้โอ้ยโอ้ย โห ตกใจหมด ฟ้าผ่าทีแบบ โห แทบแตก เทพเจ้าคงโกรธ ที่ ผมทำแบบนี้แน่ๆเลย โอ้โห เมื่อกี้หลังนี่ เสียววาบเลย ขนตูดลุกแล้วเนี่ย มีช็อปด้วย ร้านช็อปเหรอ ขายอะไรบ้าง ว้าว คือถ้าหยิบของแล้วออกมาเนี่ย เราจะโดนอะไรปะสวัสดีลุง เขาบอกว่าถ้าเป็นโจรจะยิง ก็คือถ้าขโมยของแล้วเดินออกมาจากตรงนี้เนี่ย เราก็จะโดนยิงกระบาล ยิงกระบาลขี้แตกแน่ เพราะงั้น แต่ว่าเราอย่ายุ่งเนี่ย เห็นอะไรข้างบนมันดูเหมือนปืนแปลกๆ แล้วว่าเราโดนยิงแน่ๆสรุปว่าเราไม่ยุ่งดีกว่า ไม่มีเงินซื้อด้วย ไปดีกว่า เรามาเดินทางต่อกันดีกว่า ถึงตอนนี้ค่าความหิวของเรามันจะลดไปครึ่งหนึ่งละ ถ้ายังไม่เจออาหาร เราคงอยู่รอดได้ไม่นานแล้วแหละ ตอนนี้เราเหมือนจะเจอสิ่งก่อสร้างปริศนาอีกแล้วนะ ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นโกดังอีกแล้ว ถ้าเป็นโกดังเนี่ย มันจะมีไอ้เจ้าพวกมิวแทนอยู่นี่ ซึ่งเราก็ไม่มีปืนที่จะไปสู้กับพวกมันอีก เราคงแบบไม่สามารถต่อกรมันได้ เฮ้ย ทำไมมันท้องฟ้าแปลกๆเฮ้ย ทำไมตัวเรามันเริ่มเหงื่อไหลอะกำลังเป็นอะไรอยู่ หรือเป็นเพราะว่าค่าความหิว เฮ้ย มีของอะไรที่ใช้ได้บ้างเนี่ย เมื่อกี้ที่เราเหมือนมองเห็นท้องฟ้าสีแปลกๆ มองเห็นสงสัยเราจะหิวตาลายแน่เลย คงเป็นเพราะว่าเราหิวเกินไป ถ้าหิวเกินไปก็จะเป็นแบบนี้ โอเค เราคงต้องหาที่ที่มันแบบมีปืน มีอาวุธที่เราสามารถฆ่าพวกมิวแทนนี้ได้นะ เราจะได้ของ แต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรสิ ตรงนี้เหมือนจะมีโกดังอะไรอีกแล้ว อันนี้คือใครมันเอาซิงค์มาวางไว้ตรงนี้เนี่ย แล้วก็โต๊ะทำอะไรไม่ได้ ถ้าเปิดไปเนี่ยเจอเนี่ย นี่ไง ไม่มีของอะไรเช่นเดิม เจอของอันหนึ่ง วันนี้มากด F แล้วก็เก็บ โอเค ได้ของมาแล้วที่ขโมยจากมิวแทนมา ตอนนี้มืดมาก มืดจนมองอะไรไม่เห็นเลย เห็นเหมือนสะพานอะไรบางอย่างนะ ผมมองไม่ค่อยชัด ซึ่งตอนนี้ก็มองไม่เห็นว่ามันคืออะไร หรือแค่สะพานเฉยๆหรอ เราต้องวิ่งจุกหน่อย โอ๊ย เราโดนตี กินแม่งเลย กินแม่งเลย ขโมยของด้วย กูไปละ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอทีมนี้มันเก็บไม่ได้แฮะ ตอนนี้โดนพายุทราย โอ้โห เลือดลดเรื่อยๆเลยอะต้องหนีออกไปจากที่นี่ด่วน เลือดเราเหลืองนะฮะ ตอนนี้ไม่น่าจะไหวแล้ว โอ้ย ไม่นะ เราจะตายเหรอ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ผมยังไม่สามารถหนีออกไปจากที่นี่ได้เลย เราจะตายตรงนี้เลยเหรอ ไม่ เลือดทีหนึ่ง เราเดินทางมาถึง 5,600 นะ 600 เมตร โอเค ก็ยังไม่แย่เท่าไหร่ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมนะครับ